สวัสดีครับ ผมเกียรติศักดิ์มนกิจ
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ภัยพักครับ
สวัสดีครับ ผมพงศธรนครครับ
สวัสดีครับ ผมนิติกรบัวน้อยครับ
วันนี้พวกผมสี่คนจะพาทุกคนไปทัวร์วัดโพธิ์ทับช้างกันนะครับ เป็นวัดโบราณนะครับ อยู่จังหวัดพิจิตรครับผม เนี่ยพวกผมก็มีสี่คนนะรอๆเลยครับ เป็นวัดบ้านเกิดพวกผมนะครับ เผื่อใครจะแบบผ่านไปผ่านมาแวะดูนะครับ
ไม่ใช่มืออาชีพครับ ปกติทำอะไรอะ วัดเก่าแก่ครับ
นะครับ เป็นวัดที่อยู่ในคำขวัญของพิจิตรด้วยนะครับ
ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ
เป็นถิ่นประสูติของพระเจ้าเสือนะครับ คนเยอะกว่า
แดดร้อนมากครับ
นะครับพวกผมจะพาเดินชมรอบๆวัดนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนด้านหน้ากันนะครับ ตรงนี้เป็นศาลของพระเจ้าเสือนะครับ รอบๆจะมีพญานงพญานาคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในศาลนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆโบสถ์นะครับ จะมีพื้นที่สีเขียวเยอะหน่อย ตรงนี้เป็นจุดให้อาหารปลานะครับเราหยอดตังค์แล้วเราก็หยิบไปได้เลย
หยิบไปเลย
แต่ว่าปลุกนะไม่มีคนดูนะ แล้วแต่ความบริสุทธิ์ใจ โดดเลย ก็หมดแล้วครับผมพาทัวร์หมดแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจก็วัดอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ ที่อำเภออะไรนะ
โอ้โหรับช้างครับ
โพธิ์ช้างครับ
อย่าลืมมานะครับมาแล้วก็ทัวร์ให้หมดนะครับ เป็นวัดเก่านะครับผม มีอะไรจะพูดไหมครับคุณมาครีมครับผม
จบการรีวิวครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ครับครับ